ค่ะเด็กๆวันนี้วิทยาศาสตร์ป .2 นะคะในส่วนที่เราเรียนไปก่อนหน้านี้นะคะก็คือเราเรียนเพิ่มเติมเกี่ยวกับพืชใบเลี้ยงเดี่ยวกับใบเลี้ยงคู่ใช่ไหมคะ พืชที่มีรากแก้วคือ ใบเลี้ยงคู่ มีรากฝอยคือใบเลี้ยงเดี่ยว ทีนี้ที่เราเรียนส่วนประกอบเพิ่มเติมเสริมเข้ามานะคะเพื่อให้เราเข้าใจในพืชดอกมากขึ้นเราเนี่ยเรียนเรื่องชีวิตของพืชดอกนะคะการศึกษาวัฏจักรชีวิตของพืชดอก หน่วยการเรียนที่เราจะต้องเรียนเบื้องต้นก็คือเราต้องทราบก่อนว่า พืชดอกเขามีส่วนประกอบอะไรบ้างนะคะที่เราเรียนไปแล้วว่าในส่วนประกอบของพืชดอกส่วนประกอบแรกก็คือตัวกลีบดอก พืชดอกจะมีส่วนประกอบสำคัญอยู่4ส่วน ก็คือมี กลีบดอก เกสรเพศผู้ เกสรเพศเมีย แล้วก็กลีบเลี้ยงนี่เป็นส่วนประกอบหลัก4ส่วนของพืชดอกกลุ่มที่มีดอกนะคะ พืชที่ไม่มีดอกเราจะไม่พูดถึงกลีบดอกทำหน้าที่ ล่อแมลงมีสีสันสวยงามล่อแมลงมีกลิ่นหอมเพื่อช่วยในการผสมเกสร เกสรเพศผู้เกสรเพศเมียสองตัวนี้เป็นเซลล์สืบพันธุ์ ของพืชดอกนะคะสร้างเซลล์สืบพันธุ์ให้พืช กลีบเลี้ยงก็จะเป็นส่วนที่ใช้ ปกป้องด้านนอกสุดตั้งแต่ดอกที่ยังตูมอยู่นะคะส่วนในเกสรเพศผู้ก็จะมีลักษณะเป็นเส้น เห็นไหมคะจะเป็นเส้นขีดขึ้นมา ตัวสีเหลืองนี่คือตัวกระเปาะอับเรนูข้างในจะประกอบไปด้วยละอองเรนูที่เป็นฝุ่นละอองเล็กๆที่เป็นตัว ที่เป็นเซลล์สืบพันธุ์ของเพศผู้นั่นเองนะคะมีก้านชูเกสรเพศเมียก็จะมียอดเกสรเพศเมียอยู่ข้างบนและมีก้านชูยอดเกสร นะคะข้างในเกสรเพศเมีย ใต้ภายในก็จะมีเซลล์ไข่กับมี ออวุ้นนะคะเป็นส่วนที่เปลี่ยนเป็นเมล็ดนั่นเองนะคะตัวนี้เราเรียนไปแล้วพูดไปแล้วเนาะทีนี้ในวันนี้นะคะ เราจะพูดถึงเรื่องการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศของพืชดอกนะคะเดี๋ยววันนี้ครูจะให้ดูวิดีโอตัวเต็มนะคะให้เด็กๆตั้งใจดูนะ
ตอนนี้ผมรู้แล้ว ไม่เขาไม่มาอ๋อไม่รู้ว่าเอาทำไมไม่ว่าแต่สมัยนี้ไม่ได้เอาไม่ว่าเอาแล้วนี่คือตอนนี้มันเป็น
เด็กๆจะสังเกตดูนะคะที่ Kru Bumbam พูดให้ฟังนะคะเมื่อกี้นะในคลิปเขาจะบอกไว้ว่าในส่วนประกอบของพืชดอกจะมีอยู่ทั้งหมด4ส่วนใช่ไหมคะ ส่วนประกอบที่สำคัญข้อ1ก็คือกีบเลี้ยงเห็นไหมกลีบเลี้ยงจะอยู่ข้างนอกพอดอกเขาบานเต็มที่แล้วนะคะกลีบเลี้ยงก็จะหมดหน้าที่บางดอกบางชนิดก็คือกีบเลี้ยงก็คือหลุดหายไปเลย บางดอกก็ยังอยู่เช่นดอกกุหลาบอย่างเงี้ยยังมีกลีบเลี้ยงอยู่นะคะ2ก็คือกลีบดอก กลีบดอกก็คือส่วนที่เป็นสีสันสวยงามใหญ่ที่สุดนะคะตัวนี้จะใช้ในทำหน้าที่ในการล่อแมลงนะคะ ต่อไปเกสรเพศผู้มาเกสรเพศผู้ก็จะเป็นเกสรเล็กๆนะคะ แล้วตัวนี้เป็นเกสรเพศเมียเกสรเพศผู้ก็จะเป็นเกสรเล็กๆที่ยื่นออกมาอย่างนี้นะคะ ตัวนี้ก็เกสรเพศผู้ก็จะประกอบไปด้วยอับเรนู ก้านชูแล้วก็ตัวละอองตัวนี้ละอองเรนูคือตัวที่ทำหน้าที่ผสมพันธุ์นะคะ ข้อสุดท้ายก็คือเกสรเพศเมียเกสรเพศเมียเนี่ยก็จะมีส่วนประกอบก็คือยอดเกสรเพศเมียนะคะ แล้วก็มีก้านชูเกสรเพศเมียนะคะ แล้วก็มีรังไข่ เรามาดูขั้นตอนนะคะขั้นตอนการสืบพันธุ์ เด็กๆสังเกตนะคะจะเห็นผีเสื้อเราจะเห็นผึ้งนะคะ ผึ้งเมื่อกี้ เดี๋ยวครูย้อนไปนิดนึง ดูอีกครั้งนะคะผึ้งบินมาตอมบนอับเรนูนะคะขาของผึ้งจะเกาะบนละอองเรนูนะ แล้วไปเกาะบนยอดเกสรเพศเมียนะคะ ดูตัวละอองก็จะแทงหลอดลงไปในตัวเซลล์ไข่ของเกสรเพศเมียนะคะ เกิดการปฏิสนธิการปฏิสนธิก็คือการผสมพันธุ์นั่นเองนะคะ เข้าไปข้างในแล้วนะคะ ส่วนประกอบอื่นๆก็จะหลุดร่วงออกไป ก็จะเหลือเฉพาะตัวเซลล์ไข่นะคะ ตัวรังไข่เมื่อกี้นะคะที่อยู่ข้างในเกสรเพศเมียจะเปลี่ยนรูปกลายเป็นผลก็คือเป็นเนื้อนะคะของผลไม้ ตัวผนังข้างนอกจะเป็นเปลือกเนื้อ ข้างในจะเป็นผลนะคะ เหมือนไข่อะลูกตัวเปลือกไข่ก็จะเป็นตัวเปลือกของผลไม้ตัวข้างในเราเรียกว่าออวุลที่อยู่ในเซลล์ไข่ของ เซลล์เกสรเพศเมียนะคะ ก็จะกลายเป็นเมล็ด นั่นเองนะคะ นี่คือกระบวนการนะคะ เดี๋ยวเราจะเรียนกันต่ออยู่นะคะว่า เมื่อกี้นี่ การผสมพันธุ์มีอยู่3แบบเมื่อกี้ผึ้งใช่ไหมคะผึ้งบินมาตอมตัวละอองเรนูที่อยู่บนอับเรนูของเกสรเพศผู้ แล้วขาเขาก็เกาะตัวละอองขึ้นมาเกาะบนยอดเกสรเพศเมียที่มีน้ำเมือกหรือ น้ำเมือกเหนียวๆช่วยในการยึดเกาะ หลังจากนั้นตัวเกสรเพศผู้นะคะ จะแทงหลอดเข้ามาข้างในตัวนี้นะคะ นี่เป็นกระบวนการผสมพันธุ์ พอผสมพันธุ์เสร็จปุ๊บนี่เป็นกระบวนการนะคะ กระบวนการที่เกิดขึ้นจากการผสมพันธุ์เมื่อกี้นะคะ ขั้นที่หนึ่ง ขั้นที่หนึ่ง ก็คือ ขั้นที่หนึ่งขั้นแรกนะคะ ตัวละอองเรนูถ้าไม่มีแมลง ถ้ามีลม ลมก็จะพัดเอาตัว ละอองเล็กๆปลิวขึ้นมาตกบนยอดนะคะ ปลิวขึ้นมาตกบนยอด อันนี้ขั้นที่หนึ่ง หลังจากนั้นพอ ตัวละอองเรนูถูกยึดด้วยน้ำเมือกเหนียวๆอยู่บนยอดเกสรเพศเมียแล้วนะคะ ตัวเนี้ยเขาจะทำกระบวนการก็คือเขาจะแทงหลอด คล้ายๆเหมือนกับเป็นแทงรากลงไปนะคะ มันรากของพืชเลยนะคะ จะแทงหลอดเข้าไปตาม ท่อลำเลียงตรงนี้นะคะ ของยอดเกสรเพศเมียตรงก้านชูเกสรตัวนี้ ใช้ระยะเวลาพอสมควร พอแทงหลอดลงไปปุ๊บ บางเซลล์ที่แข็งแรงมากๆเขาก็จะแทงหลอดลงไป ปุ๊บงอกหลอดเข้าไปผสมกับเซลล์ไข่ที่อยู่ภายใน ของเกสรเพศเมียนะคะ ในรังไข่ตัวนี้เกิดการปฏิสนธิ กระบวนการที่เกิดการปฏิสนธินะคะ นี่เราเรียกว่าการผสมพันธุ์นะคะ หลังการปฏิสนธิปุ๊บ ตัวเกสรเพศผู้กลีบดอกกลีบเลี้ยงจะแห้งเหี่ยวและหลุดรอดออกไปนะคะ ก็จะเหลือแต่เฉพาะตัว เซลล์ไข่นะคะ เฉพาะรังไข่นะคะ ทีนี้เรามาดูใบงานชีวิตของพืชนะคะ ตัวนี้เป็นใบงานชุดที่ได้รับไปล่าสุดนะคะ มาดูพร้อมกัน หยิบใบงานขึ้นมาดูพร้อมกันนะคะ ใบงานชีวิตของพืชนะ ใบงานตัวนี้เราจะคำชี้แจงเขาบอกว่าให้เติมข้อมูลในช่องว่าง ช่องว่างจะมีขั้นตอนที่1 2 3 4 5 6 เมื่อกี้เราดูวิดีโอเรื่องส่วนประกอบของพืช แล้วก็ เราได้ศึกษาวิธีการผสมพันธุ์ของพืชดอกไปแล้วนะคะ ทีนี้เรามาดูวัฏจักรชีวิตที่ว่ามันเป็นยังไง ข้อความที่เขาให้มาก็จะมีคำว่าต้นอ่อน เมล็ดระยะฟักตัว ต้นกล้า เจริญเติบโตเต็มที่ ผลดอกแก่เต็มที่ แล้วก็การงอก รูปแรกง่ายมากนะคะ รูปแรกเป็นรูปของอะไรคะ อันนี้รูปอะไรคะ ขั้นตอนที่1 มาดูนะคะระยะทั้ง 6 ระยะ 1 2 3 4 5 6 ข้อความมี 6 ข้อความ เราจะเติมข้อความว่าอะไรได้บ้างนะคะ เรามาดูขั้นตอนที่ 1 ขั้นตอนที่ 1 นะคะ เป็นรูปภาพของ เมล็ดเด็กๆเห็นคำว่าเมล็ดไหมคะ อันนี้เป็นเมล็ดระยะฟักตัวนะคะ เด็กก็เขียนลงไป เมล็ด ระยะฟักตัวนะคะ เขียนให้ถูกตรวจดูนะคะ ว่าตัวเองทำถูกต้องไหมนะ ตัวแรกเป็นเมล็ดระยะฟักตัวนะคะ พอเป็นเมล็ดปุ๊บนะคะเราก็ดูตามลูกศร ลูกศรชี้ขึ้นไปนะคะ ลูกศรชี้ขึ้นไป บ่งบอกว่าตัวเมล็ดเนี่ยตกลงสู่พื้นดินแล้ว เกิดการ งอกของราก ดอกทานตะวันนะคะ เด็กๆสังเกตใบ ใบจะเป็นรูปร่างแหนะคะ มีรากแบบรากแก้วนะคะ นี่มีรากโคนใหญ่ๆตรงกลาง เราเรียกว่ารากแก้ว ดังนั้นเป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยวหรือใบเลี้ยงคู่คะ เป็นพืชใบเลี้ยงคู่นะคะ เป็นพืชใบเลี้ยงคู่ ส่วนที่งอกออกมาจากเมล็ดส่วนแรกเราคือรากแก้วนะคะ อันนี้เรียกว่าการงอก การงอกนะคะ เริ่มมีรากงอกออกมา ตัวนี้จะอาศัยใบเลี้ยง2ใบนะคะ พืชใบเลี้ยงคู่มีใบเลี้ยง2ใบ เป็นอาหารในช่วงการเจริญเติบโตแรกๆนะคะ ในช่วงการงอกแรกๆ ทีนี้เรามาดูลูกศร ลูกศรชี้ปื๊ดมา ทีนี้ตัว ของต้นอ่อนเนี่ยโผล่พ้นจากใต้ดินขึ้นมานะคะ ตัวรากอยู่ใต้ดินนะคะ โผล่ขึ้นมาตัวนี้เราเรียกระยะนี้ว่าต้นอ่อนนะคะ เป็นต้นอ่อน ตัวนี้ยังอาศัย อาหารจากใบเลี้ยงส่วนหนึ่ง แล้วก็อาหารจากรากที่ดูดซึมจากใต้ดินนะคะอันนี้ก็คือต้นอ่อน ทีนี้พอต้นอ่อนผ่านไประยะสักพักหนึ่งนะคะเด็กๆสังเกตดูว่าตรงที่เป็นเปลือกของใบเลี้ยงเนี่ยตัวนี้ เขาจะหลุดร่วงออกไป รากจะมีลักษณะขยายใหญ่ขึ้นนะคะ มีการเจริญเติบโตเพิ่มขึ้น มีใบสามารถ สร้างอาหารได้แล้วนะคะดังนั้นตัวใบเลี้ยงเนี่ยจึงหมดหน้าที่แล้วก็หลุดร่วงออกไปแล้วนะคะ ดังนั้นเขาจะใช้การสร้างอาหารโดยใช้ใบ นะคะ ในการดูดซับแสง ตัวนี้เรียกระยะนี้ว่าต้นกล้านะคะ สังเกตไหม เวลาทำนา เขาก็จะบอกว่าไปถอนกล้า ไปถอนกล้าแล้วก็ไปดำนาเขาก็จะถอนต้นข้าว ที่มีใบงอกออกมาแล้วนะคะ ขั้นตอนแรกของการปลูกข้าวบางครั้งเขาจะใช้การหว่านแล้วต้นข้าวเนี่ยจะเบียดเสียดแออัดกันดังนั้นเวลาถ้าเราใช้นาข้าวแบบหว่านเนี่ยมันจะได้ผลผลิตที่ไม่เต็มที่เขาก็ชาวนาก็จะทำการ ถอนต้นกล้านะคะแล้วก็มาดำใหม่ โดยให้มีระยะห่างที่พอสมควรก็จะได้เม็ดข้าวที่สมบูรณ์นะคะต้นกล้าก็จะเป็นระยะที่มีใบโผล่ขึ้นมาแล้วนะคะ หลังจากต้นกล้านะคะก็จะเป็นช่วงที่เห็นไหมมีใบครบมีรากใต้ดินมีดอกขึ้นมาแล้วแล้วเรียกเป็นการเจริญเติบโตที่เต็มที่นะคะ เจริญเติบโต เต็มที่ ตัวนี้ระยะนี้คือระยะที่พร้อม ในการผสมพันธุ์นะคะ ตัว ละอองเรณูจากเกสรเพศผู้หรือตัวเกสรเพศเมียนะคะก็จะเกิดการผสมพันธุ์พอผสมพันธุ์เสร็จปุ๊บตัวเกสรที่อยู่ตรงกลางเนี้ยก็จะเปลี่ยนกลายเป็นเมล็ด ตัวที่ หมดหน้าที่แล้วเขาก็จะแห้งเหี่ยวแล้วหลุดลอยไปเนี่ยคือระยะที่ผลดอกแก่เต็มที่แล้ว ผลดอกแก่เต็มที่ เห็นไหมคะง่ายไหม วัฏจักรของชีวิตของพืชพอผลดอกแก่เต็มที่ก็จะหลุดร่วงกลายเป็นเมล็ด เมล็ดแล้วก็งอกกลายเป็นต้นอ่อนเป็นต้นกล้าโตเต็มที่เป็นเมล็ดหมุนเวียนเป็นวัฏจักรไม่ใช่เฉพาะแค่ดอกทานตะวัน ดอกชบาก็มีวัฏจักรเหมือนกัน นะคะ ดังนั้นในบทนี้นี่ที่เราพูดถึงก็คือเราพูดถึงว่า พืชดอกเนี่ย มีส่วนประกอบอะไร ส่วนประกอบหลักๆสำคัญของพืชดอก สรุปว่าพืชดอก นะคะมี ส่วนประกอบ ที่สำคัญ นะคะหนึ่งเราพูดถึงส่วนประกอบ พืชดอกมีส่วนประกอบอยู่4ส่วนที่เราต้องรู้จัก ใช่ไหมคะส่วนประกอบ4ส่วนหลักสำคัญของพืชดอกก็จะมี1กลีบดอก ครูเขียนเท่ากับนี่คือหน้าที่ล่อแมลง เอาสั้นๆนะคะเพราะว่าปลายภาคเราจะมีข้อสอบนะคะให้ทำ20ข้อนะคะ2กลีบเลี้ยง กลีบเลี้ยงทำหน้าที่เหมือนพี่เลี้ยงนะคะวิธีจำของคุณครูกลีบเลี้ยงเหมือนพี่เลี้ยง กลีบเลี้ยงก็คือห่อหุ้ม ดอกอ่อนนะคะเขียนว่าดอกอ่อนนะสั้นๆง่ายๆดอกที่ยังไม่โตเต็มที่เป็นดอกตูมอยู่นั่นเองนะคะ เป็นพี่เลี้ยงนะคะห่อหุ้มไว้3เกสร เกสรแบ่งเป็นเกสรเพศผู้ นะเกสรเพศผู้คือสร้างเซลล์สืบพันธุ์ เกสรเพศเมียก็สร้างเซลล์สืบพันธุ์ สร้างเซลล์สืบพันธุ์ แต่เกสรเพศผู้เนี่ยเขาก็จะแบ่งปลีกย่อยออกไปอีกว่า เกสรเพศผู้เนี่ยจะมีอับเรณู มี ละอองเรณู มีก้านชู ตัวนี้ คือตัวที่ ใส่ mark ไว้ ตัวนี้นะคะ คือ ครู mark ไว้ให้ ตัวนี้ คือตัวที่ผสมพันธุ์กับ ยอดเกสรเพศเมียและงอกหลอดนะคะคือตัวละอองเรณูนะ นี่ตัวละอองเรณูส่วน เกสรเพศเมีย นะคะเกสรเพศเมียก็สร้างเซลล์สืบพันธุ์เหมือนกัน สร้างเซลล์สืบพันธุ์เหมือนกัน ประกอบไปด้วย ยอดเกสร มียอดเกสรเพศเมีย มีอะไรอีก มีรังไข่ ตัวนี้ก็คือยอดเกสร ตัวนี้ก็คือรังไข่เปลือกข้างนอก นะคะมีอะไรอีก มี เซลล์ไข่ อยู่ข้างใน มีเซลล์ไข่ แล้วก็มีออวุ้น นะ สรุปให้ฟังง่ายๆพืชดอกมีส่วนประกอบอยู่4ส่วนกลีบดอกกลีบเลี้ยงเกสรเพศผู้ กลีบดอกกลีบเลี้ยงเกสรเพศผู้เกสรเพศเมียนะคะ ทีนี้อีกข้อความหนึ่งที่สำคัญเลยก็คือ การเปลี่ยนแปลงเนี่ย ตัว รังไข่ กับออวุ้นเนี่ย รังไข่จะเปลี่ยนเป็นผล ออวุ้นจะเปลี่ยนเป็นเมล็ด เหมือนตัวอย่างเช่นเมล็ดลำไย นะคะ ข้างในคือเมล็ด ดำๆข้างในนี่คือออวุ้น ส่วนผลก็คือเนื้อลำไยนั่นเองนะ เข้าใจไหมคะนะ ส่วนประกอบมี 4 ส่วนมีกลีบดอกกลีบเลี้ยงเกสรเพศผู้ เกสรเพศเมียนะคะ เกสรเพศผู้จะมีอาบเรณู มีละอองเรณู มีก้านชู เกสรเพศเมียมียอดเกสร มีรังไข่ มีเซลล์ไข่ มีออวุ้น รังไข่เปลี่ยนเป็นผล ออวุ้นเปลี่ยนเป็นเมล็ดนะคะ ตัวนี้ไม่ต้องจดนะ ทีนี้ พอ ทำใบงานเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมทบทวนเนื้อหานะคะ กลางภาคเราจะเก็บคะแนนจากใบงาน ส่วนปลายภาคคุณครูจะเก็บคะแนนจากการสอบวัดผลนะคะ เนื้อหาที่เรียนมาทั้งหมดนะคะ เจอกันใหม่ชั่วโมงหน้านะคะ สวัสดีค่ะ